เอ้ยดูซิว่าวันนี้ฉันมีอะไรต้องทำ เอาเป็นว่าค่อยตากก็แล้วกัน อืมไอพีรพัฒน์แม่งไม่ตากผ้าแน่นอน อือหือ พีรพัฒน์มาตากผ้า เฮ้อ อะไรแม่ มึงมาตากผ้าเดี๋ยวนี้
โอ้โหแม่ก็แค่ตากผ้าอย่าค่อยตาก
พีรพัฒน์มาตากผ้าเฮ้ยนะแม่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 เดี๋ยวนะอ๋อก็มีอะไรหรอกลูก ก็แค่มาฟาดใครสักคนแถวนี้ลูก ผมว่าผมไปตากผ้าดีกว่า
โอ้ยดีมากผู้ชายฉัน